หิวไว้หิวทำไมแถวนี้ไม่มีอะไรให้กินเลยเฮ้ยมีขยะลอยมายิงขยะดูซิเผื่อจะมีอะไรมาให้แดกบ้างวันนี้เรามาทำไอ้เข้ผัดเผ็ดกันดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมไม่มีเนื้อไอ้เข้ลอยมาบ้างเลยวะ แล้วไอ้เข้มันจะกำลังมากินฉันกันแน่นะไม่นะ ยิงเข้าไป มีพริกอยู่ด้วยห้าไอ้เข้ผัดพริกก็น่าจะโอเค ฮัลโหล เออเออเออมันจะ reload เร็วขึ้นเลย โอ้โห unlock ระเบิดระเบิดไปแดกเออ เอาหมดแล้วระเบิดกูหมดแล้ว critical ด้วยเออ ของขวัญได้ระเบิดมาอีกแล้วนี่นายอยากจะลองอัปเกรดอาวุธดูบ้างไหมจิ้มไปเดี๋ยวเบาๆสามร้อยเท่านั้น นานี่เดี๋ยวนะมี ยู เอฟ โอ ด้วยอย่างนั้นเหรอนี่ฉันก็อยู่บ้านริมบึงธรรมดา เจอไอ้เข้ธรรมดานี่มันยังไม่พอใช่ไหม ไอ้มีเป็ดด้วยยิงเป็ดไปเจ้าจระเข้เอ้ยเออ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  critical เว้ยเฮ้ยเข้ามาเว้ยกระสุนหมดเว้ย เพลินอยู่นะเนี่ยเกมนี้ เอาระเบิดไปเกณฑ์ เออไม่ตายเหรอไอ้ตัวนี้ได้เป็ดมาด้วยบอกเลยว่าฉันเนี่ยนักล่าจระเข้มือฉมัง ไก่ทองยังเรียกพี่ เออ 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 ตัวอะไรไม่รู้กูยิงก่อนแล้วเต่าไม่เต่าก็ตะเภาโอ้ยเมื่อกี้มันจะลุกเว้ย reload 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 มันจะ reload ให้อัตโนมัติเว้ยเอาระเบิดไปแดก เออ เฮ้ยระเบิดแรงอยู่นะเดี๋ยวรอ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 ฉันจะใช้เอาเป็ดกูฉันจะใช้สมองที่ชาญฉลาดเอาได้ตัวเดียวเองอ่ะ ก็นึกว่ามันจะโดนเป็นหมู่ อ๋อถ้าเกิดว่าคลิกโดนเป็ดโดนอะไรเงี้ย มันจะเก็บเหรียญให้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคลิกไม่โดน item มันจะกลายเป็นยิงเว้ย headshot ไปเลยเฮ้ยมัวแต่คุยตายกูว่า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 ตายพลิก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 ยิงยิงตายเฮ้ยเดี๋ยว มัวแต่เล่นอะอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยแล้วแล้วดิเอ้ย จ้าอ๋อไม่ตายทันทีเว้ยมีเลือดอยู่เว้ย เป็ด อ๋อเป็ดจะให้ฮิวสุดยอด รู้สึกว่าเจ้าจระเข้เนี่ยมันเยอะเหลือเกินขอเพิ่มจำนวนกระสุนหน่อยละกัน Danger from the swamp อันตรายจากหนองน้ำรู้อยู่แล้วเว้ยว่ามันมีไอ้เข้เอาเป็ดมาเพียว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  critical ละเพียว น้ำลายกระจุยกระจายหมดกู เฮ้ย reload ช้าจังวะเพียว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  ไอ้เชี่ยยิงไปเอาเหรียญด้วยต้องเก็บเงินเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวจะสู้ชาวบ้านไม่ได้ไม่ใช่เดี๋ยวจะสู้พวก monster monster อะไรนะเดี๋ยวจะจะเดี๋ยวจะสู้พวกไอ้เข้ไม่ได้เว้ยถ้าเกิดว่าไม่มีเงินไปอัปเกรด เนี่ยยิงไปยิงไป ตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยได้เงินเยอะอยู่นะเก็บเหรียญเนี่ยเพียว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 มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ เพียว เจ้าเออ ให้ตื่นเต้นไปงั้นแหละ โอเคเต่านี้ต้องรีบยิงเว้ยเฮ้ยเต่ามันหนาอยู่นะเอาจริงอะแต่พอกระดองมันหลุดเท่านั้นแหละ นุ่มนิ่มซะเหลือเกิน ปัง ปัง ของขวัญมาว้าว unlock ระเบิดขวด ขอใช้เลยได้ไหมอะระเบิดขวดคูณสอง เอาเป็ดมา เอาระเบิดขวดไปแดก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 มัน burn เสร็จก่อน เออเอาระเบิดไปเออ <laughs> เรียบร้อยหมดแล้วเอาของขวัญมาได้ระเบิดขวด นี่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 มันชานุกิกับบ้องระเบิดผมยังไม่ได้อ๋อแลคคูนด้วยมาทานุกิอะไรล่ะมันอยู่บนบอร์ดซึ่งบอร์ดนี้มันคือระเบิด อันนี้คือยังไม่ได้อัปเกรดอาวุธอะไรเลยนะเนี่ยจะสู้ได้ไหมเนี่ยได้สิ เพราะว่าผมเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ที่มีสมอง เออเป็นมนุษย์ที่ใช้ปืนยิงเป็ดเออ เออเออเออ อ่ะ มันต้องเจอระเบิดไฟหน่อยแล้วเออยิงไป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 เย้เย้ เก็บเป็ดสิแกวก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 ไอ้ปืนมันไม่ตามมือเลยวะ มันจะช้านิดนึงนะจังหวะการยิงปืน มือผมนี่แบบบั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 บแต่ปืนนี่ออกช้าเหลือเกินเอาระเบิดไปแดกไป เออเนื้อของข้าไม่ได้มีไว้ให้พวกเจ้าแดกนะไอ้เจ้าจระเข้ด้านบนเออรอ reload เต็มแป๊บนึงยิงยิงเฮ้ยทานุกิสามทีอะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดคีนะแต่ถ้าเกิดว่าติดคีนี่อีกเรื่องหนึ่งแม่จ๋าโนคิดถึงจระเข้ผัดเผ็ดของแม่เหลือเกินหยอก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 จริงๆไม่เคยกินไอ้เข้กลัวไม่กล้ากิน ตายระเบิด ยิงไปมันไม่น่าจะใช่เต่านะเนี่ยเต่าอะไรมันมีหนามขนาดนี้หรือว่ามันคือเอาพยาบาลมาหรือว่ามันคือตะภาพน้ำ ระเบิดไปแดกไป เออเฮ้ยเดี๋ยวบอลเอ้ยโหโดนมันต้องมีโดนบ้างแหละปืนแม่งไม่ทันชาวบ้านเอ้ย เอ้ย เอ้า ไม่ตายเว้ยฮ่ามีเงินอยู่สองพันสาม โอ้ยอยากได้ปืนใหม่วะ โอ้ เป็นแสนเลยเหรอความแรงของปืนก่อนแล้วกัน แปดร้อยเอาลูกกระสุนด้วย สำหรับด่านต่อไปเนี่ยพวกเราทุกคนจะได้เจอกับสิ่งมีชีวิตลึกลับนอกโลก สำหรับด่านนี้เนี่ยจะใช้ได้เพียงอาวุธของตัวเองในการยิง ยู เอฟ โอ และถ้าเกิดว่า จบด่านนี้แล้วจะได้อาวุธเสริมคืน ยิงแม่งเลย ยิงเอา เอิมเออ มาแล้ว ยู เอฟ โอ มาแล้วได้มาแล้วปืนเออเออ เราจะต้องสู้กับพวกสัตว์นี่แหละ ยู เอฟ โอ นี่แม่งมายึดอาวุธเราไปเฉยๆเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ายิงมันได้เนี่ยก็ได้อาวุธคืนก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นี่ไอ้เราก็นึกว่าจะได้เจออะไรที่มันยากกว่านี้ ธรรมดานะไอ้กระสุนเอาอาวุธโกเออยิงเอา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 ไอ้บ้าไอ้ยุงแม่งตอบโต้ผมได้ด้วยเหรอเนี่ยเอาเอาเอาระเบิดกูไปแดกอืมเออ ยู เอฟ โอ เออโอ้ยมัน reload ช้าโอเคจะได้ reload ทันชาวบ้านนิดนึง มาเดี๋ยววะฮะเออ ด้านบน ด้านบนเออโอเคมีระเบิดอ่า ได้อาวุธคืนมาแล้ว monster สึนามิโอ้โหมันจะมาเป็นสึนามิขนาดนั้นเลยเหรอก็มาสิเอาไฟไปแดก รีบใช้ไปหรือเปล่าวะ เออเออเฮ้ยปืนแรงนะตั้งแต่อัปเกรดปืนมานี่บอกเลยว่าปืนโคตรแรง critical ด้วยเออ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  reload กระสุนแล้วฮะลากลงมากูรู้อยู่แล้วกูไม่ใช้เองเฮ้ย นี่คือผมไม่ได้ใช้ขนาดที่มันต้องสอนหรือวะหรือว่ามันคิดว่าไอ้พวกนี้มาเป็นสึนามิเยอะเกินมันเลยบอกเฮ้ยกดเถอะ ไม่กดเนี่ยมึงตายแน่รีบยิงตั้งแต่นั้นเนอร์เลยเพราะว่าตอนนี้มีพริกอยู่เว้ยไป อ่า อ่า อย่า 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 พริกจะหมดแล้วเว้ยแกคิดว่าแกจะเอาระเบิดมาส่งที่บ้านฉันได้อย่างนั้นเหรอเออเออ เออ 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 กระสุนหมดเว้ย reload แล้วแล้วเออ reload ไม่ทันจริงนะเก็บเป็ดรอระหว่างนี้ เนี่ยปั้งปั้งสองทีเว้ยจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันสามทีนะ แต่ว่าพออัปเกรดกระสุนปืนใช่ไหมกลายเป็นสองทีต้องสี่ลูกปั๊บ ปั๊บปั๊บ โดนไปเลยหนึ่งดอกแล้วเป็ดหายไปด้วยเฮ้ยถ้าเกิดว่าใช้ระเบิดเพลิง ต้มเลยป่ะไม่ต้มอ่ะอะไรวะ ระเบิดเจอไฟมันไม่ต้มเหรอ ยิงเออเป็ดเออต้องใช้สองมือเล่นแล้ววะมือหนึ่งใช้ยิงมือหนึ่งเก็บเป็ดอ่ะ น่าจะเป็นสึนามิ monster รอบสุดท้ายระเบิดไปแดก เออเอาแค่นี้เนี่ยนะ มันอยู่กันเป็นหมู่แม่งโดนตัวเดียวของขวัญจ้าว้าว ได้กระสุนปืนด้วยถ้าเกิดว่าใช้เงินเนี่ยก็จะได้ปลดล็อกเลยอ่างั้นแปลว่าผมจะต้องเอาปืนพื้นฐานให้โหดๆก่อนจะอาซอมนี่ แกจะมามากแค่ไหนโอ้โห มันไม่ใช่สัตว์โลกน่ารักแล้วเนี่ยสัตว์โลกสยองขวัญชัดๆเลยเปลี่ยนเป็นปืนกลดูดิ ปะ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 โอ้โหเดี๋ยวปืนกลแม่งเล็งไม่ได้ ตายเถอะ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง เอ้ยกระสุนจะหมดแล้วด้วยเออ ต้องกลับมาใช้ปืนมาตรฐานเว้ยเออ ตั้ง อ๋อมันมีสอนด้วยนี่หว่า crocodile เนี่ยมันจะเดินช้าเลือดและก็ damage เนี่ยน้อยแต่ว่ามันจะกัดอย่างบ้าคลั่ง ลองดูซิอยากรู้เดี๋ยวผมจะให้มันมากัดผมหนึ่งตัวเว้ย อ่ะเอาไอ้ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะให้มันมาทิ่มผมหนึ่งตัว เออเออปั้งอ่ะประมาณนี้เหลือ เฮ้ยแต่ว่า wave ยังผ่านไปไม่เท่าไหร่นะ <laughs> แม่งเอ้ยเลือดลดแม่งอย่างเยอะ เออ เออเอออ่ะเหลือไว้หนึ่งตัว เพื่ออะไรวะเนี่ยความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นี่มันน่ากลัวจริงๆยิงตัวหลังนะฉันจะให้แกงับฉันหนึ่งที อ่ะมันก็งับเร็วอยู่นะ เออไอตัวระเบิดนี่เคยโดนแล้วไม่ต้องลอง ยิงมันเลย ยงยง ยงอ้าว อ้าว อ้าวมันมาเยอะอยู่นะ มาน้อยไม่กลัวกลัวมาเยอะนี่แหละ เออ บับ บับ รอเฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อผมเข้าใจแล้วผมคิดว่านะน่าจะเป็นเกราะป้องกัน อ้าวไม่ใช่เหรอ นี่เข้าใจผิดเหรอเนี่ยอ่าตู้เย็นนี่ทำให้ศัตรูแข็งไปเลยเว้ย เออรออันนี้รอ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 ปืนกลเปลี่ยนเป็นปืนกลก็ได้นะระหว่างสลับอาวุธเนี่ย โอเค ทันไหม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 สลับอาวุธปั้งปั้ง level complete ตอนนี้มีอยู่ สี่พัน เอาปืนพื้นฐานให้โหดก่อนผมอยากจะถามทุกคนว่าเกมนี้เป็นไงบ้างครับผมสนุกหรือเปล่าทุกคนรู้สึกยังไงกับเกมนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะถ้าทุกคนอยากดูกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มให้นะสำหรับเกมนี้หรือว่าอยากดูเกมไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมเอ้าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาคลิปมาแล้วมันจะได้แจ้งเตือน